สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อันก็มีรถสวยมารีวิวให้คุณลูกค้าดูอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะเนื่องจากมีคุณลูกค้าสอบถามในส่วนของตัวรถ D segment นะครับเข้ามาค่อนข้างที่สูงและก็เยอะด้วยนะครับวันนี้เราก็เลยมีรถเข้าใหม่เอามารีวิวให้คุณลูกค้าดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่เจ้าตัว Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับความน่าใช้นะฮะออปชั่นออปชั่นอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ภายในตัวรถที่ให้มากับตัวเครื่อง สองพัน คันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะครับหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอ่านรบกวนด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง YouTube ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะฮะเราก็จะมีคลิปอัปเดตตัวรถให้คุณลูกค้าดูใหม่เรื่อยๆทุกๆวันนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะฮะอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถกันสักนิดนึงนะครับ สำหรับตัว Camry เนี่ยนะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะฮะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าตัวเริ่มต้นสำหรับตัว Camry นะฮะตัวโฉมนี้นะครับไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวที่เป็นตัวท็อปเลยนะครับในเรื่องของตัวออปชันอันนี้อาจจะน้อยกว่าก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดเราถามว่าเรื่องของการขับขี่ล่ะสมรรถนะของตัวรถค่ะไม่แพ้รุ่นตัวท็อปเลยนะครับในส่วนตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นสีเทานะฮะเดิมๆโรงงานนะครับรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับทุกจุดใสกิ๊บทุกจุดสวยทุกจุดนะครับตอนนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าคือรถสภาพป้ายแดงนะครับแต่ว่าราคามือสองเราจะพูดอย่างนี้เลยก็ว่าได้นะครับถ้าเกิดเป็นตัว Camry เนี่ยนะฮะมันเป็นตัวรถพวกพรีเมียมขึ้นมาแล้วนะครับหรือว่าเป็นรถ วี ไอ พี รถระดับผู้บริหารนะครับอย่างที่ใครๆเขาพูดกันนะครับแต่สำหรับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยเราอยากเน้นย้ำตรงนี้ว่าตัวรถ Camry เนี่ยจริงๆคุณลูกค้าหลายคนสามารถเลือกสรรนะครับแล้วก็มาทดลองขับมาดูตัวรถที่ร้านได้นะฮะ สองจุดศูนย์ นะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะฮะเพราะว่าเครื่อง สองพัน นี่เป็นตัว segment D นะครับ ตัวรถเนี่ยยังยังไงเนี่ยก็ยังมีความน่าใช้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของตัวปีความใหม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่นะครับใครที่เคยขับ Camry ตัวก่อนหน้านี้มาอยู่แล้วหรือว่ามาเคยขับอย่างมาทดลองขับคันนี้เชิญได้เลยนะครับผมรับรองว่าไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะผมได้ทดลองขับแล้วเรียบร้อยนะโห feel ในการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันสักนิดหนึ่งนะครับแน่นอนอยู่แล้วสำหรับตัวโฉมนี้เราเรียกเป็นว่าเป็น minor change ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นตัวรุ่นปรับปรุงนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะมีกระจังหน้าที่เป็นแบบใหม่นะครับคิ้วฝากระโปรงนะฮะเป็นแบบโครเมียมนะครับกระจังหน้าเนี่ยก็เป็นแบบโครเมียมนะฮะสวยมากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเส้น ลากยาวจากตัวโคมไฟด้านฝั่งนี้นะครับลากยาวจนถึงด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟนะฮะอันนี้เป็นหลอดโปรเจคเตอร์คู่หน้าแล้วนะครับมี daytime running light ให้นะฮะแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับแล้วก็มีกรอบไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับส่วนตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านี่ก็มีมาให้นะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีมาให้ด้วยกันสองจุดนะฮะก็คือซ้ายขวาเลยนะครับตัวรถสวยเดิมโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะอันนี้อันรับประกันได้เลยนะครับถ้าเกิดลูกค้าสนใจยังไงมาดูตัวที่ร้านได้นะครับไม่ว่าจะตรวจเช็คตัวศูนย์นะครับ Google Inspection นะฮะตรงนี้เนี่ยเรายินดีบริการหรือว่าทำให้คุณลูกค้าตรงนี้ได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับแต่ในเรื่องของตัวการขับขี่อะไรเงี้ยโหผมบอกเลยว่าสุดๆจริงๆนะครับในเรื่องของตัวช่วงล่างเครื่องนะครับทุกอย่างของตัว Camry เนี่ยนะฮะน่าใช้มากนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวรถคันเก่าเนี่ยอันนี้เราไอ้นี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีคุณลูกค้าเป็นเจ้าของมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เลยนำตัวรถคันนี้เข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือในส่วนตัวด้านหน้านะครับ รายละเอียดเนี่ยปีกย่อยอะไรเงี้ยนะฮะมันอาจจะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองในส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยรถสวยมากนะครับรถมันมีทรงนะฮะอย่างที่เขาพูดกันหลายๆคนนะครับอย่างเช่นเป็นพวกรถบริหารรถ วี ไอ พี เป็นรถเกรดพรีเมียมนะครับแต่ว่ามันก็จริงแบบนั้นนะฮะเพราะว่ามันขึ้นมาในเครื่อง สองพัน แล้วนะครับ D segment นะครับเป็นรถแบบพรีเมียมน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้คือในส่วนตัวด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปไล่ในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ล้อแม็กก่อนเลยสำหรับตัว Camry นี่นะครับจะเป็นแม็กอลลอยขอบ สิบหก นะฮะแล้วก็ส่วนตัวยางนี่เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานของตัวยางเนี่ยอันนี้ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะฮะปี สอง ปีได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูแล้วซีเรียสนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเรามาเลือกตัวที่เราชอบก่อนดีกว่านะฮะในเรื่องของตัวรายละเอียดยิบย่อยอะไรพวกนี้ไม่ค่อยยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่นะครับยังไงเนี่ยเราทำให้คุณลูกค้าได้อยู่แล้วนะฮะแต่ของเดียวมาคุยกันดีกว่านะครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะตัว Camry แบบนี้นะฮะเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็จะมีออปชันในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถเยอะสักนิดนึงนะครับแต่ว่าภายในอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่ง ส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะฮะจะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับอีกอย่างเนี่ยรถคันนี้เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ตัวแจ้งเตือนนะครับในส่วนของตัว Camry คันนี้นะครับระบบก็จะมี บี เอส เอ็ม นะครับอันนี้เนี่ยเราต้องพูดภายนอกตัวรถก่อนสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนอยู่ตรงที่กระจกตรงนี้เลยนะครับพอเวลาเนี่ยมันจะเป็นมุมอับสายตาหรือว่าพอเวลาเรากำลังจะเปลี่ยนเลนนะครับมีรถคันอื่นวิ่งกำลังจะแซงมานะฮะมันจะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนไว้ให้นะครับอันนี้คือเราเรียกง่ายๆว่าเป็นตัว บี เอส เอ็ม นะครับเป็นระบบอีกอย่างหนึ่งของตัว Camry เครื่อง สองพัน ตัว G คันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมือเปิดนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ว่าจะมีการตกแต่งด้วยแถบโครเมียมนะฮะแบบนี้นะครับทั้งสี่บานเลยนะครับส่วนตัวคิ้วกระจกนะครับก็จะมีเส้นโครเมียมนะฮะลากยาวเลยนะครับอันนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถอีกนิดนึงนะครับอะไรที่ก็ตามสำหรับตัวให้มีการจุดตัดนะครับหรือว่าจุดแตกต่างที่มองแล้วเฮ้ยมันสวยมันโดดเด่นนะครับรถราคาล้านกว่าออกห้างป้ายแดงเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีพวกแบบนี้เนี่ยมาให้คุณลูกค้าอยู่แล้วแน่นอนนะครับอันนี้คือในส่วนตัวด้านข้างนะครับ เดี๋ยวออปชั่นภายในเนี่ยเราค่อยไปไปไล่กันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีตัวรายละเอียดเนี่ยเยอะมากนะครับในส่วนของตัวสีด้านข้างนะฮะตัวรถ D segment เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างหรือว่า body เนี่ยดูยาวใหญ่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามองในส่วนของตัวรูปทรงเนี่ยมันกำลังสวยแล้วก็กำลังพอดีเลยนะครับผมอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยจุดเด่นๆเลยนะฮะถ้าเกิดในการขับขี่เนี่ยผมว่าในส่วนของตัวช่วงล่างเครื่องนะครับแต่ว่าตัว Camry นี่ไม่ไม่ใช่อ่าเป็นตัวเกียร์ออโต้ที่เป็น ซี วี ที นะครับอันนี้มันจะเป็นตัวเกียร์อีกอย่างหนึ่งอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวอ่านค่อยไปไล่รายละเอียดอีกทีหนึ่งอันนี้ก็พูดเกริ่นไว้ให้คุณลูกค้าฟังก่อนนะครับเผื่อมีผู้ลูกค้าท่านใดสนใจแต่ถ้าเกิดคนที่เล่นตัว Camry มาจริงๆอยู่แล้วเนี่ยผมว่าหลายๆอย่างเนี่ยน่าจะรู้นะครับเพราะว่ามันมีรุ่นย่อยแตกย่อยอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับย้ำนะครับว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับตัวที่เป็น เอ็ม วาย สิบห้า นะครับหรือว่าเป็นตัว Minor Change แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวล้อหลังนะฮะก็เป็นแม็กอลลอยขอบ สิบหก นะครับยางนี่เป็นซีรีส์เดียวกันหมดเลยนะฮะ Bridgestone นะครับตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดซีเรียสในตัวของเรื่องยางเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับต่อมานะฮะเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับสำหรับด้านท้ายนะฮะตรงนี้เนี่ยถือว่าเราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีเอกลักษณ์สำหรับตัวรถคันนี้นะครับในส่วนตัวฝาท้ายนี่เดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับโคมไฟท้ายนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนตัวไฟเบรกเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับมีเส้นโครเมียมนะฮะตัดกับตัวโคมไฟนะครับตรงกลางเลยแล้วก็ลากยาวมาถึงทางโคมไฟฝั่งนี้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เหมือนในส่วนของตัวที่เป็นด้านหน้านะครับโลโก้นะฮะทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องเพิ่มเติมสำหรับคันนี้นะครับก็คือระบบ ดี โฟร์ เอส นะครับอันนี้เดี๋ยวอ่านเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาแบบละเอียดแบบยิบยิบนิดนึงนะครับแต่ว่าตรงไหนถ้าเกิดขาดตกบกพร่องไปตรงนี้คุณลูกค้าสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้หนึ่งนะครับเผื่อบางทีอาจจะพลาดอะไรแบบนี้ไปนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดคุณลูกค้าที่ติดตามช่อง YouTube ของทางร้านเรานะครับหรือว่าดูคลิปอ่านมาหลายๆคลิปแล้วนะครับน่าจะเห็นตัวรถเพลาลอยเยอะมากกว่านะครับบางทีถ้าเกิดตรงไหนนะฮะสำหรับตัวรถ D segment นะฮะหรือว่ารถเก็บพรีเมียมแบบนี้ตกขาดไปบ้างนะครับตรงนี้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้พูดคุยกันได้นะครับผมเป็นกันเองอยู่แล้วยินดีให้คุณลูกค้านะครับให้คำปรึกษานะครับแล้วก็บริการคุณลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวด้านล่างนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์นะฮะมาให้ด้วยกันถึงสี่จุดนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้นะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปดูในรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของด้านท้ายนะฮะแล้วก็ตัวไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยจะอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับจะอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับขออนุญาตนะฮะเปิดในส่วนของตัวห้องบรรจุสัมภาระด้านท้ายนะครับหรือว่าตัวฝาท้ายให้คุณลูกค้าดูสักนิดนึงส่วนอันนี้เนี่ยเป็นตัวกุญแจรีโมทนะครับก็จะมีทั้งกดล็อกกดปลดล็อกนะครับแล้วก็กดเปิดฝาท้ายแล้วก็ระบบตัว เสียงแจ้งเตือนนะครับโอเค โอเคเรากดค้างไว้นะครับและตัวรถมันก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลยหรือว่ามันจะเป็นแบบ manual ก็มีนะครับก็จะมีปุ่มกดตรงนี้ให้นะฮะเป็นแบบ manual ก็ได้นะครับในส่วนของตัวห้องบรรจุฝาท้ายเนี่ยนะฮะหรือว่าตัวบรรจุสัมภาระด้านท้ายเนี่ยโหถือว่ากว้างมากนะครับสามารถใส่ของได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเอกสารนะฮะเสื้อผงเสื้อผ้านะครับหรือว่าคนของอะไรต่างๆนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยรถพวกนี้ไม่ค่อยมีการขนสักเท่าไหร่นะครับผมว่า ถ้าเกิดเป็นในแมวของเจ้าของธุรกิจหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าต้องการรถใช้งานสักคันหนึ่งที่มีออปชั่นตัวทรงรถนะครับ ง่ายๆเลยนะสำหรับตัวตรงนี้อันนี้ผมพูดกันแบบตามตรงเลยนะครับรถมันทำให้ดูมีพื้นฐานนะฮะหรือว่าภูมิฐานของตัวเองเนี่ยค่อนข้างมากขึ้นเยอะนะครับในเรื่องของตัวรถดีไซน์เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้แล้วถ้าเกิด Camry เนี่ยออกห้างป้ายแดงราคาล้านกว่านะครับแน่นอนอยู่แล้วว่ามันเพิ่มภูมิฐานตรงนี้ให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมก็มาเน้นในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวห้องบรรจุสัมภาระด้านท้ายกว้างนะครับแล้วก็ยาวอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้กล้องแพนให้ดูนะครับจริงๆเนี่ยตัวห้องบรรจุสัมภาระด้านท้ายเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกับภายในห้องโดยสารตอนหลังได้นะครับมันจะมีที่พักแขนตรงกลางพอเวลาเราจะเอื้อมหยิบคงหยิบของอะไรเงี้ยมันสามารถเอื้อมได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาเปิดฝาท้ายนะครับแต่มันจะเป็นตัวช่องเล็กๆนะฮะไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวอันพาไปดูในส่วนภายในอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวรถด้านนอกนะครับยังไงเนี่ยคุณลูกค้าท่านใดสนใจมาทดลองขับได้มาดูตัวที่ร้านได้นะครับย้ำเลยนะฮะรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบห้า นะฮะ TOYOTA Camry นะครับคันนี้เนี่ยราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าถูกกว่าป้ายแดงเกินครึ่งลูกค้าได้รถสวยรถใหม่สภาพป้ายแดงนะครับทุกอย่างครบหมดนะฮะแล้วเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเรามีบริการขัดสีเคลือบผิวนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในตรงนี้เนี่ยเราทำให้คุณลูกค้าครบถ้วนเลยนะครับยังไงเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับสนใจไงติดต่อเข้ามาได้นะครับมาทดลองขับได้มาดูตัวรถที่ร้านได้หรือว่าพาช่างพาช่างผู้เชี่ยวชาญมาดูตัวรถกับคุณลูกค้าด้วยก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะตอนหลังก่อนดีกว่าครับไปโอเคนะครับเรามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเบาะตอนหลังกันก่อนนะครับในส่วนตัวกระจกเนี่ยนะฮะกระจกด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีบ้านมีม่านกันแดดมาไว้ให้อ่านี่นะครับตรงนี้ผมถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวภายในเนี่ยก็จะคุมในโทนของสีเบจนะฮะสีเบจนี่แน่นอนอยู่แล้วนะฮะให้ในความหรูหรานะครับมันจะมีเป็นตัว two-tone นะครับนั่นคือสีเบจแล้วก็สีดำนะครับส่วนตัวแผงด้านข้างประตูเนี่ยนะฮะซ้ายขวาเลยนะครับก็จะมีการตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาลอ่อนๆนะครับกระจกนะฮะสองด้านนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดนะฮะแล้วก็มีช่องที่ใส่ทรงใส่เหรียญอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าคนที่สูบบุหรี่นะครับผมว่าน่าจะเขียนตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับ ส่วนตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับข้างหลังก็กว้างนะฮะส่วนม่านบังแดดด้านหลังเนี่ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูตรงตัวคอนโซลกลางอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวไฟเพดานนะฮะสำหรับตัวเบาะตอนหลังนะครับโอ้โหตรงนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยสวยมากนะครับเบาะนั่งสบายนะครับตัวรถกว้างนะฮะโปร่งนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถยืดคงยืดขาอะไรอย่างนี้ได้สบายๆเลยสามคนก็นั่งได้นะครับถ้าเกิดคนตัวใหญ่อย่างนั้นหน่อยแต่ถ้าเกิดคนตัวเล็กเนี่ยโหแบบสบายเลยนะครับแล้วก็ที่พักแขนตรงกลางตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเราเปิดออกมานะครับก็จะมีที่วางแก้วให้สองใบก็จะมีการตัดด้วยลายไม้อีกเช่นกันนะฮะสวยมากนะครับรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเขาใส่ใจเขาเน้นนะครับเพราะมันเป็นรถพรีเมียมรถเกรดแบบนี้แล้วนะครับถ้าเกิดไม่ได้ถึงขนาดนี้ไม่คุ้มแน่นอนนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราจะบอกในรายละเอียดของตัวรถให้ครบถ้วนนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็อย่างที่อ่านบอกนะฮะถ้าเกิดตัว เราจะล้วงหยิบของห้องบรรจุสัมภาระด้านหลังนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถล้วงได้เลยเดี๋ยวอันจะให้กล้องแพนให้คุณลูกค้าดูอีกทีนึงนะครับมันจะเป็นตัวปิดก่อนนะฮะแล้วเราก็เปิดได้นะครับอ่านี่มันจะเป็นตัวเหมือนแบบพลาสติกปิดกันไว้ก่อนนะครับไม่ให้เราเห็นด้านหลังแต่ถ้าเกิดเราเปิดอย่างนี้นะครับอันนี้ก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งสมมุติว่าเราต้องวางของนะฮะกระจุกกระจิกหยิบย่อยนะครับแต่ว่าเป็นพวกชิ้นใหญ่ไม่ได้นะครับคุณลูกค้าอาจจะเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นสี่เหลี่ยมขนาดเล็กไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับอันนี้ก็ เป็นความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ตัวรถเนี่ยสวยมากนะครับภายในเนี่ยให้ความหรูหราเลยให้อารมณ์เหมือนกับว่าเราขี่พวกรถโอ้โหแบบบรรยายไม่ถูกเลยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจไงก็มาทดลองขับได้มาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับสำหรับคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเพิ่งไม่กี่วันนี่เองนะครับเพิ่งล้างความสะอาดเสร็จเราก็เอามารีวิวให้คุณลูกค้าดูเลยนะครับเพราะว่าตัวรถ Camry เนี่ยนะครับที่ร้านเราจริงๆมันมีหลายแบบนะฮะก็คือเครื่อง สองพัน พวก Eco Car นะครับหรือว่าตัว หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก นะครับตรงนี้เราก็มีรองรับให้คุณลูกค้าเลยนะครับแต่สำหรับตัวรถที่เป็นเกรดพรีเมียมขนาดนี้รถ วี ไอ พี ขนาดนี้นะครับนานๆจะได้เข้ามาทีนึงนะครับเครื่อง สองพัน นะฮะ Camry นะครับอันนี้คือในส่วนของเบาะตอนหลังนะครับไม่มีข้อที่ตินะฮะไม่มีข้อกังขาใดทั้งสิ้นรถสวยนะฮะทั้งภายนอกนะครับแล้วก็เบาะตอนสองนี่คือบอกเลยนะครับว่าเป็นรถสภาพป้ายแดงนะครับอันนี้เนี่ยอยากให้คุณลูกค้านะฮะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้คือในส่วนตัวเบาะตอนหลังนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ตรงเก๊ะนะครับแล้วก็มีแอร์ตรงเก๊ะที่วางแขนตรงกลางตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็มีการตัดด้วยลายไม้ทุกๆอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวแผงข้างประตูที่วางแก้วนะครับหรือว่าตัวกรอบแอร์เนี่ยนะครับก็จะมีการตัดด้วยลายไม้นะครับตรงนี้ถือว่าสวยงามมากรายละเอียดใส่ใจนะฮะตัวรถพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็เบาะตอนหลังเนี่ยถ้าเกิดเป็นทางฝั่งนี้นะครับคุณลูกค้าเบาะฝั่งคนนั่งข้างคนขับตรงนี้มันสามารถปรับขึ้นลงได้นะฮะเป็นแบบไฟฟ้านะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ ผู้โดยสารที่นั่งตอนหลังนะครับแต่ว่าสมมุติว่าเราไม่สะดวกให้คนเขา มีธุระหรือว่าอะไรอยู่อย่างนี้เขาปรับในส่วนของตัวเบาะด้านหน้าเดินขึ้นเดินลงอะไรอย่างนี้เราก็สามารถกดด้านข้างได้เลยนะครับเอนขึ้นนะเอนลงเลื่อนขึ้นหน้าเลื่อนถอยหลังนะครับตรงนี้เนี่ยก็เพิ่มตรงนี้มาให้นะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับถือว่าสวยงามมากโอเคอันนี้คือส่วนเบาะตอนหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวคอนโซลหน้ากันบ้างไปครับโอเคนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนตัวภายในนะครับตรงนี้ใน Camry มีออปชันอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้อ่านก็มาให้คุณลูกค้าดูรายละเอียดกันสักนิดนึงนะครับในส่วนตัวมือเปิดเนี่ยฝั่งคนขับนะฮะจะมีในส่วนตัวเซ็นเซอร์นะครับเราไม่ต้องมามันไม่มีปุ่มเป็นตัว Engine Start อะไรแบบนี้แล้วนะฮะแต่ว่าออปชันอะไรเงี้ยมันใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่ามีกุญแจที่เป็นแบบรูเปิดให้อยู่นะครับกุญแจรีโมทแบบนี้นะฮะถ้าเกิดเราล็อกรถก็ปกติเลยนะครับอันนี้ก็คือเรากดล็อกแล้วเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดเราจะเปิดเราไม่ต้องเป็นต้องกดกุญแจเลยนะครับเราก็แค่เอามือมาเลื่อนอย่างนี้รถมันก็ปลดล็อกให้แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้กดกุญแจนะครับเอากุญแจใส่ไว้ในกระเป๋าเราก็แค่กดปุ่มนี้มันก็ล็อกให้แล้วอ่านี่นะครับมันเป็นออปชันอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัว Camry เครื่อง สองพัน คันนี้นะครับอันนี้คือเป็นฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับฝั่งอื่นอะไรงี้ไม่มีนะครับจะเป็นแค่ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของภายในกันต่อดีกว่าครับ โอเคครับเราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในกันต่อเลยนะครับสำหรับตัวคอนโซลหน้านะครับก็จะออกเป็นในสีของ two-tone อีกเช่นกันแล้วก็จะมีการตัดด้วยลายไม้นะฮะตรงหลายตำแหน่งเลยนะครับส่วนของตัว Airbag นะฮะหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับมีให้ครบทุกจุดแน่นอนนะครับแล้วก็ส่วนของตัวฝั่งคนนั่งข้างคนขับตรงนี้นะฮะตรงคอนโซลหน้านะครับก็จะมีการตัดด้วยลายไม้นะครับแล้วก็พลาสติกสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว คอนโซลหน้าตรงนี้เนี่ยมันจะมีพัสดุนะครับหรือว่าการตกแต่งเย็บด้วยหนังอะไรเงี้ยเล็กน้อยๆนะครับแต่ว่ามันไม่ได้คุมครอบคลุมทั้งหมดนะครับจะเป็นแค่ส่วนของตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับเย็บด้วยหนังเลยนะครับแล้วก็ส่วนของตัว ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อที่ติมากนะครับอันนี้คือส่วนตัวของผมด้วยนะครับ Camry สองจุดศูนย์ ตัว G คันนี้เนี่ยนะครับไม่มีบลูทูธนะฮะอันนี้อ่านพูดอย่างนี้เลยนะครับไม่มีบลูทูธนะครับ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะฮะอย่างอื่นนะครับตรงนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่ว่าเดี๋ยวเขามีที่เสียบ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวอาจจะเปิดดูอีกทีนึง ส่วนของตัว แอร์นะครับเป็นแบบปรับออโต้นะฮะมันก็จะอิสระเลยนะครับซ้ายขวาได้นะครับพวงมาลัยนะฮะเป็นแบบ multifunction นะครับฝั่งซ้ายนี่จะควบคุมเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นอย่างเดียวนะครับแต่ฝั่งขวานี่จะควบคุมเกี่ยวกับตัวจออ่า เอ็ม ไอ ดี หรือว่าตัวจอ ไอ เอ็ม ไอ ดี นะฮะตัวนี้นี่เป็นจอแบบ ที เอฟ ที นะครับแสดงการแจ้งเตือนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิตัวรถนะครับการใช้งานเลขไมล์นะครับหรือว่าเราสามารถใช้น้ำมันเหลือต่อลิตรเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือพื้นฐานเลยนะครับอีกอย่างเนี่ยที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีในส่วนตัว Cruise Control นะครับหรือว่ากลุ่มควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับตรงนี้มี Cruise Control มาให้นะครับในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นเรือนไมล์แบบเรืองแสงสีฟ้านะครับอันนี้สวยมากเลยนะฮะเป็นแบบ ที เอฟ ที นะครับแล้วก็มีตัวจอยมิดแสดงผลการแจ้งเตือนต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถปรับตั้งค่าปรับลูกเล่นได้นะครับคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพั พันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเปิดนะครับเป็นตัว Engine Start แล้วเรียบร้อยนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับจะเป็นออโต้หมดเลยทั้งสี่บาน central lock ครับมีให้นะฮะมองข้างปรับไฟฟ้าครับแล้วก็ตัวพับกระจกนะครับอีกอย่างหนึ่งครับในส่วนตัวออปชันเนี่ยสำหรับตัวด้านหน้านะฮะแล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยนะครับทางด้านขวามือนะครับจะมีปุ่มให้คุณลูกค้ากดอยู่สามปุ่มนะครับเดี๋ยวตรงนั้นอ่อนจะให้กล้องแพนให้คุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของตัว ในส่วนของตัวปุ่มตัว P นะครับอันนี้เนี่ยคือเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับเราสามารถปิดหรือว่าเปิดได้นะฮะเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนถอยหลังนะครับแล้วก็ส่วนปุ่มที่สองนะฮะออปชันที่อ่านบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับนั่นคือตัว บี เอส เอ็ม นะครับอันนี้มันคืออะไรมันคือจุดบอดหรือว่าจุดอับอับสายตาพอเวลาที่เรากำลังจะเลี้ยวหรือว่ารถแซงขึ้นมานะครับมันจะมีการแจ้งเตือนให้คุณลูกค้าได้รับรู้เลยว่าอันตรายนะนะครับมันก็ถือว่าเป็นการ safety ไปอย่างในการขับขี่นะครับจะเรียกว่าตัว บี เอส เอ็ม นะครับแล้วก็ส่วนปุ่มที่สามนะฮะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวปกติเลยคือ ที อาร์ ซี นะครับระบบกันล้อหมุนฟรีนะครับพอเวลาที่ฝนตกถนนลื่นอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีสามปุ่มสามออปชันหลักๆตรงนี้มาให้คุณลูกค้านะครับและที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นในการของการตกแต่งดีไซน์ความหรูหรานะครับกับตัวรถ สองจุดศูนย์ ตัว G คันนี้นะครับ โอเคแล้วก็ตัวกุญแจนะฮะเป็นกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็มาในส่วนของตัวฐานคอนโซลกลางกันบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยลายไม้เนี่ยค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับแล้วก็ปุ่มนะฮะตัวเปิดม่านหลังนะครับจะอยู่ทางด้านใต้ตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่มอีกหลายปุ่มนะฮะมีช่องเก็บของนะครับที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี จะอยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับแล้วก็ที่เสียบไฟนะครับแล้วก็ถ้าเกิดตัวข้างเกียร์นะฮะก็จะเป็น ที่วางแก้วให้สองใบนะครับตรงนี้เราสามารถดึงตรงที่วางแก้วตรงกลางนี้ออกมาก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เป็นพวกแบบกระตรงกระติกน้ำอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเป็นที่วางแก้วนี่แหละนะครับคุณลูกค้าใส่เป็นที่วางแก้วนี่ดีกว่าสองใบนะครับส่วนหัวเกียร์นะฮะจะมีการเย็บด้วยหนังนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับตัวเกียร์ออโต้คันนี้เนี่ยเป็นแบบหก speed นะฮะเราสามารถ change มาเล่นเป็นแบบ manual ได้นะครับหรือว่าเข้าเป็น D ปกติใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับอีกอย่างเนี่ยสำหรับตัวเบาะนะครับเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเปรตนะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับฝั่งทางด้านนี้อันนี้อ่านบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้เดี๋ยวอ่านจะให้กล้องแพนเก็บให้ดูอีกทีนะครับมันจะเป็นปุ่มที่กดได้นะฮะก็คือไว้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับไม่สะดวกที่จะแบบให้ผู้โดยสารตอนหน้าหรือว่าเรานั่งหลังแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยมันติดขามากเกินไปอะไรอย่างนี้เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่พักแขนนะฮะก็จะเย็บด้วยหนังนะครับอีกอย่างเนี่ยตัว wireless charger นะครับหรือว่าชาร์จมือถือไร้สายนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวนี้ด่านก็จะให้ นี่นะครับเรารออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวเปิดปิดให้คุณลูกค้านะครับสามารถเลือกได้นะครับส่วนในตัวเก๊ะคอนโซลกลางนะครับไม่มีอะไรนะฮะสามารถเลือกขึ้นเลื่อนลงได้นะครับตามสรีระหรือว่าตามการวางแขนที่เราถนัดนะครับในส่วนของภายในนะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะฮะรถสวยมากนะครับเราต้องยอมรับเลยว่า Camry นี่ถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นแบบนี้ออปชันอาจจะน้อยนะครับอันนี้เราเรียนให้คุณลูกค้าทราบตามตรงเลยออปชันอาจจะน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าในเรื่องของสมรรถนะตัวรถการขับขี่ของเครื่อง สองพัน นะครับไม่แพ้ตัวท็อปหรือไม่แพ้ตัวพวก สองจุดห้า อะไรแบบนั้นเลยนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้นะฮะรถสวยแบบนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวตรงนี้ด่านมาแนะนำที่ร้านให้คุณลูกค้าได้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเน้นย้ำเลยว่ารถสวยแบบนี้นะฮะมาไวไปไวแน่นอนใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับปี สองพันสิบห้า นะครับอันนี้คือในส่วนของตัวรถภายนอกนะครับแล้วก็ภายในตัวรถนะฮะสวยลงตัวนะฮะมีเอกลักษณ์นะครับดีไซน์หรูหราแล้วก็ออปชั่นมากับครบครันนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานในชีวิตประจำวันค่อนข้างดีมากนะครับหรือว่าเป็นแบบคุณลูกค้าที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับหรือว่าเป็นหัวหน้านะครับอยากจะได้รถที่แบบเสริมพื้นฐานเราขึ้นมาสักนิดนึงนะฮะก็ต้องเป็นตัว Camry คันนี้เลยนะครับอันนี้เนี่ยจริงๆถ้าเกิดใครสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดที่ร้านกันอีกทีหนึ่งนะครับอีกอย่างนึงครับสำหรับตัว Camry ที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับออปชันตัวนี้ผมถือว่าดีมากนะฮะก็คือที่บังแดดเนี่ยจะมีกระจกแต่งหน้าไว้ให้นะครับแล้วก็ตัวไฟเนี่ยจะเป็นแบบออโต้ให้เลยนะครับตรงนี้นะผมถือว่าเป็นรายละเอียดยิบย่อยที่แบบบางคนอาจจะจำเป็นที่ต้องใช้บางคนอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องใช้นะครับแต่ผมคิดว่าใส่มาเนี่ยคือดีกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะฮะรายละเอียดน้อยๆนะครับผมว่าโอเคเลยตรงนี้เนี่ยผมชอบนะครับแล้วก็ที่เก็บแว่นตานะครับตัวเปิดไฟเพดานอะไรงี้มีให้ครบนะครับอันนี้คือในส่วนตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในนะครับเรียบร้อยแล้วคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวเครื่องกันต่อดีกว่าครับ โอเคนะครับคุณลูกค้าเราดูออปชั่นภายในนะครับแล้วก็ตัวรถภายนอกกันเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวเครื่อง สองพัน กันต่อเลยนะครับในส่วนของตัวเครื่อง สองพัน คันนี้เนี่ยโหถือว่าโอเคมากเลยนะครับอ่าฝากระโปรงนะครับเป็นแบบตัวโช้คฝากระโปรงแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องคันนี้นะฮะเป็น สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับสี่สูบแถวเรียงนะครับเป็น overhead camshaft นะฮะระบบวาล์วแปรผันนะครับบล็อกเครื่องนะครับก็จะเป็น หก เอ อาร์ เอฟ เอส อี วี วี ที นะครับแล้วก็ขีด ไอ ดับเบิลยู นะครับอันนี้คือในส่วนของตัวบล็อกเครื่องคันนี้ส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้นะฮะยังมีเอาจุดเด่นนะครับนั่นคือระบบจ่ายเชื้อเพลิงนะครับ ดี โฟร์ เอส นะฮะเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในตัว Toyota จี ที แปดสิบหก ด้วยนะครับอันนี้เขาก็เอามาทำกับตัวเครื่อง Camry นะครับค่อนข้างที่จะแรงนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่อะไรอย่างนี้นะครับสมรรถนะของเรื่องตัวเครื่องช่วงลงช่วงล่างอะไรทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์ส่วนตัวแรงม้าสำหรับตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ คันนี้นะฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับส่วนแรงบิดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตรนะฮะที่ สี่พันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับสำหรับตัว Camry คันนี้นะฮะเครื่องยนต์ สองพัน เนี่ยอันนี้เนี่ยอัตราในการใช้งานนะครับหรือว่าอัตราเฉลี่ยของตัวใช้งานเชื้อเพลิงอะไรแบบนี้นะครับมันอยู่ที่ สิบสาม กิโลต่อลิตรนะครับทั้งในตัวเมืองและก็นอกตัวเมืองนะครับอันนี้เนี่ยผมดูจากตัวลงตัวรถอะไรนี้หรือว่าที่คุณลูกค้าดูในรีวิวหรือว่าในรายละเอียดของตัวรถนะฮะที่มาจากเว็บไซต์อะไรอย่างนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม กิโลต่อลิตรนะครับทั้งในเมืองนะฮะหรือว่าเขาขับขี่ในตามต่างจังหวัดไปออกต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะแบบ torque converter นะฮะเป็นแบบหก speed นะครับแต่จริงๆเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าเกิดในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันเงียบนะฮะราวกับว่าเราใช้ตัวเกียร์พวก ซี วี ที อะไรประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ามัน smooth ในการต่อเกียร์อะไรแบบนี้มันการสะดุดเนี่ยของการไปหนึ่งไปสอง สองไปสามอะไรเงี้ยมันจะน้อยมากนะครับหรือว่าแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ
สี่สามสองครับ
โอเคนะครับและอีกระบบหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับตัวเครื่อง สองพัน คันนี้นะครับก็จะเป็นตัวระบบ จ่ายเชื้อเพลิงแบบ ดี โฟร์ เอส นะครับเราอาจจะเห็นตัวรถกระบะของทาง Toyota เป็น ดี โฟร์ ดี นะครับคราวนี้เนี่ยมาในส่วนตัวรถเก๋งก็จะเป็น ดี โฟร์ เอส นะครับแล้วก็เราอธิบายให้คุณลูกค้าเข้าใจง่ายๆแบบนี้ดีกว่านะครับมันเป็นระบบจ่ายเชื้อเพลิงที่มีความแม่นยำสูงนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นกลไกของการทำงานของตัวรถนะครับความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยในการของเราใช้คันเร่งหรือว่าเลื่อนจากเกียร์หนึ่งจะไปเกียร์สองอะไรเงี้ยนะครับมันให้ความรู้สึกแบบว่าสนุกนะฮะแล้วก็ขับเนี่ยตัวรถมันจะ smooth มากนะครับอันนี้ก็คือในส่วนตัวเครื่องนะครับเล็กๆน้อยๆในส่วนของรายละเอียดหลักๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราดูตัวรถกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะรับรองนะครับคุณลูกค้าไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับโอเคนะครับคุณลูกค้าอันนี้ก็คือรายละเอียดสำหรับตัวรถ Camry สองจุดศูนย์ ตัว G คันนี้นะครับบอกเลยว่าใครเป็นเจ้าของนะฮะใครสนใจนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังเด็ดขาดนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มาดูในส่วนตัวรถสวยอีกคันนึงนะครับที่อ่านเอามาแนะนำให้คุณลูกค้าดูนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวอ่านไปสรุปในรถให้ฟังอีกทีครับไปโอเคนะครับเราได้ดูตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปภายในรถนะครับเพราะว่ามันเป็นรถหรูทั้งทีนะครับขออนุญาตนั่งซอฟต์ๆหน่อยนะครับแบบนี้เนี่ยนานๆจะเข้ามาที่ร้านเราทีนึงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยก็จะเป็นพวกรถ ใช้งานในเชิงพาณิชย์หรือว่าเป็นพวกรถอีโก้คาร์นะครับหรือว่าเป็นเครื่องพันห้าอื่นทั่วไปนะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีข้อทิตินะครับในเรื่องของการขับขี่การใช้งานรูปลักษณ์นะฮะ body ตัวรถนะครับแล้วก็เรื่องของการตกแต่งเนี่ยถือว่าโอ้โหหรูมากนะครับเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ผมมองว่าเฟี้ยวนะฮะถ้าเกิดในเรื่องการขับขี่นะครับยิ่งถ้าเกิดเราอายุเยอะมากขึ้นไปนะฮะรถแบบประเภทแบบนี้เนี่ยโอ้โหเป็นที่ตอบรับนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการสูงนะฮะแน่นอนนะครับโอเคสำหรับคันนี้นะฮะราคาออกห้างป้ายแดงนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบห้า นะครับแต่ว่าที่ร้านเราขายเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้มีรอบนะครับ หกแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีนะฮะรถหรูแบบนี้นะครับออกห้างป้ายแดงล้านกว่าแบบนี้เครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนอยู่แล้วครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเราก็จะสอบถามในเรื่องของเอกสารในการออกรถอะไรแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถสอบถามเราได้นะครับหรือว่าในเรื่องของซื้อสดนะฮะหรือว่าคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์ก็อยู่ที่ตามคุณลูกค้าสะดวกเลยนะครับวันนี้เนี่ยเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันแบบคร่าวๆนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีการเจาะลงเจาะลึกอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างนะครับผมอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยเห็นในส่งตัวสภาพนะครับว่ารถที่เข้ามานะฮะก็จะสวยแบบนี้ทุกคันแน่นอนนะครับคุณลูกค้าไม่มีคำว่าผิดหวังนะฮะเราไม่ได้ขายรถจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อผิดกฎหมายอะไรงั้นไม่มีแน่นอนนะครับถ้าเกิดเราเอารถนั้นมาขายนะครับคุณลูกค้าซื้อไปซ่อมไปนะครับเราเสียทั้งชื่อเสียงเสียงทั้งฐานคุณลูกค้าเราไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดอยากดูรถตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไว้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะฮะอยากเป็นเจ้าของรถ Camry คันนี้นะครับไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่คุณลูกค้าสนใจติดต่อมานะครับมาทดลองขับได้นะครับมาดูตัวรถที่ร้านได้นะฮะอยากให้คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้นะครับคุณภาพนะครับตัวสินค้าในเรื่องของการบริการหลังการขายมี warranty ร้านให้อยู่แล้วแน่นอนขัดสีเคลือบผิวล้างความสะอาดล้างทำความสะอาดนะครับทั้งภายในและก็ภายนอกตรงนี้เราก็ยินดีดำเนินการให้นะครับหรือว่าอยากเอาตัวรถไปตรวจบัตรปลดศูนย์ป้ายแดงนะครับหรือว่าตรวจ inspection ตรงนี้เราก็สามารถทำให้กับคุณลูกค้าได้นะครับสำหรับวันนี้อาจต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถอะไรนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ